สวัสดีทุกคนตกลงยังไงเกาหลีแถลงบอกว่าพบหลักฐานว่ามีนักการเมืองไทยเกี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์ในประเทศเขมร ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีไทยพอถูกสัมภาษณ์บอกว่ามันเป็นเรื่องเฟกนิวตกลงกูจะต้องเชื่อตรงไหนตกลงตกลงยังไงวะตกลงมันมีจริงหรือว่าเฟกนิวฮะแล้วมีข่าวเล่าว่าที่คาสิโนโคเมรมี21แห่งเป็นของคนไทยเอสิบหสิบสามแห่งเกินครึ่งน่ะเจ้าของคาสิโนที่ปลอยเป็ด เป็นคนไทยอ่ะเกินครึ่งเขาบอกว่าคาสิโน,โนในカมีมี่สิบแห่งเป็นของคนไทย13แห่งนักสิทธิมนุษยชนต้องลุกขึ้นมาเรียกร้องนะว่าให้รัฐบาลตรวจสอบว่าคาสิโนทั้งหมด21แห่งในประเทศขมรนั้นหนึ่งเป็นของใครเนาะอสองของไทยเหล่านั้นเนี่ย เขาเนี่ยได้ยื่นบัญชีทรัพย์สินไหมในการที่เขามาดมำรงตําแหน่งเนี่ยทักเขาเนี่ยมีหุ้นอยู่ในคาสินโนฝั่งเขมรแล้วเป็นใครก็ตามแต่ใช้มอนนอมินีหรือไม่แล้วใช้ใครเป็นนอมินีแล้วกิจการนั้นเนี่ยได้มีการยื่นตรวจทรัพย์สินหรือเปล่าเออมันต้องเอาให้เคลียร์นะ ชิคต้องการให้เป็นระเบียบวาระเร่งด่วนเพื่อให้ที่ประชุมใหญ่ในพีได้ประชุมหาเรือสวัสดีค่ะทุกคนล่าสุด มีการประชุมสมัชชาสหาภาพรัฐสภาซึ่งปกติวาระแบบเนี้เวลาไปประชุมที่ไหนก็ตามแต่ไม่ค่อยจะเป็นประเด็นข่าวแล้วก็ไม่ค่อยนักข่าวเนี่ยไม่ค่อยเขียนถึงพระประกติมันไม่ค่อยมีประเด็นขัดแยง้งแต่ล่าสุดด้วยความที่เรามีปัญหาไทยเขมรพอมีการประชุมสมัชชาสหภาพรัฐสภานะ21ตุลาคมเนี่ยนะคะนั่นแหละกลุ่มภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ปรากฏมีการหนุนรังสิมันโรมเสนอปัญหาอาชีกรรมไซเบอร์สแกมเมอร์ให้เป็นเวลาเร่งด่วนในการประชุมสมัชชาสหาประชาชาติวันที่21คือว่าที่ประชุมที่ที่ที่เมืองเจนีวาเนาะศูนย์ประชุมนานาชาติเจนีวานะสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมีการประชุมของกลุ่มนะคะภูมิภักเอเชียแปซิฟิกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมสมัชารัฐสภาโลกซึ่ง ครั้งที่สิบห้าปกติเวลาประชุมอย่างเงี้ยอย่างที่บอกแหละฉันเห็นเวลาสสคนไหนไปเป็นประธานกรรมธิการเนี่ยก็ไม่เคยดังเพราะว่ามันเหมือนไปเที่ยวอะแล้วก็ไม่ค่อยดังเพราะว่ามันไม่ค่อยมีวาระอะไรให้พูดถึงแต่ล่าสุดมันมีวาระเรื่องเกี่ยวกับสแกนเมอร์แล้วประธานวันนอนเนี่ยเขาก็แน่นอนกอ็เสนอให้ทางคุณประธานกรรมธิการความมั่นคงคือดังสิมันโดมเนี่ยเขาเป็นตัวแทน ของสภาไปประชุมซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นการทํางานเพื่อประเทศชาตินะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือเรื่องนี้เนี่ยสภาเนี่ยคือจะเอาเรื่องเกี่ยวกับสแกมเมอร์เนี่ยไปถกเป็นวาระระดับโลกเนี่ย mm hmm. นะต้องคิดดีๆต้องคิดให้ดีๆ mm hmm. คิดให้ดีๆคืออะไรคิดให้ดีๆว่าจะเป็นการประจานว่าประชาติประเทศไทยเธอเนี่ยนะ แก้ไขปัญหาเรื่องสแกมเมอร์ก็ไม่ได้แก้ไขปัญหาเรื่องคมเมนก็ไม่ได้แก้ไขปัญหาเรื่องพนันออนไลน์ก็ไม่ได้แก้ไขปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพวกผีพนันออนไลน์ต่างๆไม่ได้เลยมันก็จะเป็นการเหมือนอาวาระของประเทศชาติเนี่ยไปขึ้นเขียงในระดับสมัชชาสาหภาพโลกมันจะเป็นปการประจานรัฐบาลของประเทศตนเองว่ามึงอะแก้ไขปัญหาหาอะไรก็ไม่ได้ ปัญหากมเมอร์เนี่ยประเทศอื่นเขาไม่มีมีแค่ประเทศมึงกับเขมรแล้วก็พม่าเพราะฉะนั้นใจกลางของศูนย์กมเมอร์เนี่ยอยู่ที่เขมรอยู่ที่กัมพูชาเพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่สหาบาทาของทั่วโลกตอนเนี้เขาลุมสกรรมที่เขมรอยู่ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษไม่ว่าจะเป็นประเทศอเมริกาไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนหรือประเทศอะไรก็ตามแต่ประเทศจีนเนี่ยนะมาปราบแก๊งพนันออนไลน์สแกมเมอร์ ที่แม่สอดฝั่งตรงข้ามแม่สอดเมียวดีซึ่งมีพวกคนจีนเนี่ยถูกหลอกไปอยู่ตรงนู้นอย่างเช่นโดลงดาราต่างๆแล้วก็เป็นแก๊งสแกมเมอร์อยู่ฝั่งตรงเมียวดีประเทศจีนลงมาทลายเองเลยแล้วก็จับไอ้ผู้ขบวนการต่างๆเหล่านั้นไปจนป่านนี้คงตุยในคุกประเทศจีนแล้วมั้งแต่ขณะเดีวยวกันเนี่ยมันผิดตรงกันข้ามประเทศจีนทําไมไม่ปราบสแกมเมอร์ซึ่งอยู่ในเขตสีหนุวิว ในจุดของประเทศกรรมัมพูชาทุกคนก็แปลกใจกันทั้งโลกทุกคนก็แปลกใจกันทั้งโลกนะแต่ทําไมอ่ะทางประเทศจีนเนี่ยจึงไม่ปราบแก๊งสแกมเมอร์จีนเทาไทยเทาขมรนเทาที่อยู่ตรงสีหนุวิวและประมาณมันไม่ใช่แค่21 28นะมันประมาณร5 0ยตึกซึ่งอยู่ตามตะเข็บชายแดนทั้งปอยเป็ดยาวไปจนถึงจังหวัดตราดของประเทศไทยแต่มันอยู่ฝั่งขมรเรื่องนี้ขมรต้องปราบ เรื่องนี้ถ้าเกิดว่าจีนจะปราบก็ควรปราบแต่ทําไมจึงเป็นเกาหลีใต้เกาหลีใต้ประชาชนเขาตีหนึ่งคนเขาลุกขึ้นมาทั้งประเทศและเข้าไปปราบและเข้าไปขนประชาชนเขากลับบ้านเรื่องนี้ถ้าเกิดคิดว่านะเรื่องนี้จะต้องเป็นวาระระดับโลกเนี่ยดิฉันเนี่ยไม่รู้ดิดิฉันมีความรู้สึกว่า จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่รัฐบาลไทยต้องจัดการหรือเปล่าวะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่รัฐบาลไทยจะต้องจับมือกับเกาหลีใต้จับมือกับประเทศจีนจับมือกับภูมิภาคเอเชียแปซชิฟิกเพื่อที่จะจัดการมันหรือเปล่าวะเพราะว่าอะไรเพราะว่าแก๊งสแกมเมอร์หรืออะไรพวกนี้เนี่ยที่ประเทศสวีเด์ Land ไม่มีที่อังกฤษไม่มีที่ประเทศแถบยุโรปไม่มีมีแต่ประเทศมึงนี่แหละแล้วคนที่ถูกหลอกหนักที่สุดในโลกใบนี้ก็ประเทศมึงนี่แหละประเทศคนไทยนี่แหละคนแก่ของประเทศไทยกูนี่แหละ คำถามก็คือทําไมตํารวจไทยทําไมสอบสวนกลางของประเทศไทยทําไมกองปราบประเทศไทยทําไมทางกองความมั่นคงของประเทศไทยทําไมนายกรัฐมนตรีประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นกี่ยุคก,กี่สมัยทําไมเราไม่จัดการล่ะเราจะต้องเอาชื่อเสียงประเทศเราเนี่ยไปห้อยแขวนไว้ก็ให้ชาวโลกเขาตบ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 ทำไมละ่ะตอนนี้ชาวโลกและประเทศไทยเราเนี่ย ไม่ต้องไปพึ่งพาโลกหน้าโลกไหนเลยต้องพึ่งพาเอเชียด้วยกันอาเซียนด้วยกันเพราะอะไรเพราะประเทศที่ถูกหลอกไปเป็นหัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์แล้วก็หลอกคนอยู่ตรงเนี้มีแค่เอเชียหนึ่งจีนจีนเนี่ยหลอกคนจีนด้วยกันแล้วก็มาโทรศัพท์เป็นแก๊ง s ม a ม m e อ call นเตอร์หลอกชาวจีนด้วยกันสองคนพมา่าหลอกพพยไฮโซโพม่าด้วยกันสามคนกัมพูชาไม่มีใครเป็นแก๊งกมเมอร์เลยแต่ประเทศไทยนี่แหละ ก็ปรากฏถูกหลอ,อกให้ไปเป็นแกงแกรมเมอร์เป็นคอร์เซนเตอร์อยู่ที่ประเทศเขมรแล้วก็โทรศัพท์มาหลอกเอาเงินคนไทยดูดไปประมาณปีละสามแสนล้านสามแสนล้านปีละสามแสนล้านคือปีหนึ่งประมาณห้าพันดอลลาร์สหรัฐคือประมาณสามแสนล้านคำถามก็คือก็คนไทยแล้วคนฟิลิปปินส์ก็โดนหลอกมาอยู่ที่ไหนแก๊งสแกมเมอร์อยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์นั่นแหละเอออยู่ที่ประเทศกัมพูชานั่น,นแหละแล้วบางทีเนี่ยก็อยู่ที่ประเทศไทย เคยโดนทลายไปรอบหนึ่งนอกจากนั้นแล้วชาวอินโดนีเซ so ียชาวเนปาลชาวอะไรต่างๆก็โดนหลอกมาอยู่ในวอลลุมเดียวกันแล้วก็โทรไปหลอกเพื่อนฝูงญาติพี่น้องแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็มีเกาหลีใต้ตกเป็นเหยื่อประมาณหลายร้อยคนนั่นก็คือถูกตกเป็นเหยื่อของการขบวนการโทรศัพท์ไปหาพ่อแม่ไฮโซตัวเองโดยอ้างว่า ตัวเองและลูกลูกไปจับลูกเขามาแล้วมาเป็นแก๊งกมเมอร์ยัดยึดบัตรประชาชนยึด,ยดเลยหมดเลยแล้วให้เขาโทรไปหลอกครอบครัวเขาให้โอนเงินเรียกค่าไถ่แล้วพอเขาทําไม่ได้หรือพ่อแม่เขาไม่มีปรากฏชาวเกาหลีตุยไปหนึ่งแล้วไม่รู้ตุยอีกกี่คนตอนนี้เกาหลีเกาหลีใต้กําลังบิ้วอย่างหนักมาก,มากวาระแห่งชาติเกาหลีใต้เลยในการจัดการแก๊งกมเมอร์ซึ่งอยู่ในประเทศกัมพูชาซึ่งทางเกาหลีใต้เนี่ยประธานาธิบดีก็ได้ประกาศออกมาว่า เขาจะร่วมมือกับประเทศไทยเพื่อจัดการแก๊งสแกมเมอร์ในประเทศกัมพูชานายกรัฐมนตรีไทยของกูก็รับลูกขณะเดียวกันรับลูกแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยรับลูกก็คือไอ้แก๊งกมเมอร์อะไรพวกนี้เนี่ยมันคือแก๊งการเมืองในประเทศเราหรือเปล่าตรงจุดนี้แหละที่ชาวเกาหลีเขาก็เริ่มสนใจและสงสัยมา เพราะฉะนั้นโดยสรุปเลยก็คือว่านโยบายที่ชัดเจนเรื่องเกี่ยวกับการปราบรามแก๊งอาชญากรรมคอมพิวเตอร์แก๊งอาชญากรรมออนไลน์แก๊งสแกมเมอร์แก๊งอะไรพวกนี้เนี่ยเราจะมียุทธศาสตร์อย่างไรไม่ใช่เพียงแค่ยื่นมือไปให้ความร่วมมือเท่านั้นแต่ยุทธศาสตร์หลักของชาติเราจะเป็นแบบประธานาธิบดีเกาหลีใต้หรือไม่เราจะช่วยคนไทยที่อยู่ในตึกต่างๆประมาณร5 0ตึก ให้ออกมาจากแก๊งสแกมเมอร์หลอกลวงคนไทยพ่อแม่ตัวเองได้อย่างไรแล้วเขาเข้าไปเนี่ยนะ mm hmm. mm hmm. เขาเข้าไปเนี่ยถามก่อน mm hmm. เขาถูกหลอกไปเราจะต้องคิดว่าเขาเป็นเหยื่อแล้วต้องขนออกมาให้หมดไม่ว่าเขาเนี่ยจะเป็นเหยือ่อหรือไม่ก็ตามต้องขนคนไทยออกมาให้หมดเมื่อขนคนไทยออกมาให้หมดมึงก็จะตัดวงจรการโทรศัพท์มาหลอกพ่อแม่มึงในประเทศไทยเพราะไม่มีขมินคนไหนพม่าคนไหน ต่างด้าวต่างแดนคนไหนพูดภาษาไทยได้คล่องหลอกคนไทยได้หลอกนอกจากแอนพวกคนไทยด้วยกันดังนั้นวิธีการตัดวงจรแก๊งกมเมอร์ก็คือนายกรัฐมนตรีรัฐบาลไทยจะต้องตั้งทีมงานไปกวาดล้างแบบเดียวกันกับประเทศเกาหลีใต้ไปเอาคนของตนเอง ที่หายไปแล้วอยู่ในแก๊งสแกมเมอร์ขนกลับบ้านให้หมดไม่ว่ามันจะลักลอบเข้าไปพอใจเข้าไปไม่พอใจเข้าไปหรือตกเป็นเหยื่อโดนทรมานทุกทรมานอยู่ในตึกชั้นแปดชั้นอะไรก็ตามนายกรัฐมนตรีไทยอนุทินชาญวีจะต้องออกศึกคุณจะต้องตั้งทีมหรือว่าตัวคุณนั่นแหละปลอดภัยที่สุดบินไปที่ประเทศกัมพูชาวาระคืออะไรวาระคือให้กัมพูชาร่วมมือแล้วก็ ตรวจพบคนไทยอยู่ที่นั่นแก๊งสกเมรอตึกในกระทำค้นออกมาให้หมดและถ้าคุณไม่ไปเองคุณจะต้องเอาหน่วยปฏิบัติการพิเศษไปค้นหาคนไทยที่ตกเป็นเหยื่อแก๊งสแกเมอร์ตามตึกต่างๆที่เรารู้พิกัดดูแล้วการข่าวเราจะได้กว่าการข่าวเกาหลีใต้ได้อย่างไรการข่าวเราจะได้กว่าการข่าวประเทศจีนได้อย่างไร ประธานการการข่าวเราจะด้ยกว่าประเทศไหนได้อย่างไรเมื่อการข่าวเราไม่ด้ยเราต้องจัดการเอาลูกหลานของเรากลับคืนภูมิมิลำเนาส่วนเรื่องที่เกี่ยวกับดินแดนก็เรื่องดินแดนแต่เรื่องที่เกี่ยวกับแก๊งก c เม m e r คือเราต้องจัดการไม่ใช่เรื่องทับซ้อนกัน โอเคนะไม่ใช่เรื่องทับซ้อนกันคือเราจะต้องแก้ให้เป็นเราไม่ใช่ตกเป็นเบีย้ยล่างลูกไล่ของประเทศเขมรอยู่อย่างนี้นะอย่าตกเป็นเบีย้ยล่างแล้วก็ลูกไล่ของประเทศเขมรอยู่เช่นนี้มันไม่ถูกมันไม่ถูกหรอกฉันบอกตรงๆนะอะตอนนี้ฉันขอขายสลิปปิ้งมากก่อน สลิปปิ้งมาจาจ็ด7้0ชั้นขายแค่690บาทจัดหนักจัดเต็มจัดหนักจัดเต็มจัดไปเลยปกติขาย790วันนี้ไลฟ์สดดอกเตอรมาริกาก่อนที่จะไปเปิดตัวที่ไลฟ์สดของแท็กอีกรอบหนึ่งวันนี้เดี๋ยวเราขายให้ที่690รีบกดซื้อก่อนที่มันจะหมด ล่าสุดประเทศเกาหลีใต้ประกาศออกมาสเต็ปวันเลื่อนโครงการบริหารจัดการน้ําให้กัมพูชาแบบไม่มีกําหนดเพราะตอนแรกเนี่ยเกาหลีใต้จะให้ความร่วมมือพัฒนาประเทศกัมพูชาโดยการมอบโครงการบริหารจัดการน้ําเพื่อพัฒนากัมพูชาปรากฏเกาหลีใต้ เลื่อนโครงการนี้แบบไม่มีกำหนดตอบโต้ปมวิกฤตความปลอดภัยหลังพลเมืองเกาหลีใต้ตกเป็นเหยื่อกแก๊งอาชญากรรมออนไลน์พุ่งสูงขึ้นรัฐบาลก็เลยส่งทีมพิเศษเจราจาหุนมาเน็ตเพื่อแก้วิกฤตแรงงานข้ามชาตินี่คือสิ่งที่เกาหลีทำมึงตัดกลับมาที่ประเทศกูตัดกลับมาที่ประเทศดเรมริกามึงตัดกลับมา ไม่มีความหวังไม่มีความปรารถนาไม่มีความอะไรเลยเขาจัดเขาให้จัดการเรื่องแก๊งสแกมเมอร์เสือกสมาชิกสภาสองสภาสามสภารวมรัฐบาลัวแต่แก้รัฐธรรมนูญเขาบอกให้มีการเอาดินแดนกลับคืนมาเสือกแก้รัฐธรรมนูนเขาบอกให้ทำรั้วใช้งบประมาณทำรั <S <S ้วทั้งประเทศเนี่ยเจ็ดพันล้านบาทเสือกใช้งบประมาณหนึ่งหมื่นล้านบาทไปแก้รัฐธรรมนูญแต่รั้วไม่ต้องทำยังไม่ต้องพื้น ล้วอย,ยังไม่ขึ้นแต่แก้รัฐธรรมโนูญโดยใช้งบประมาณหมื่นกว่าล้านบาทขณะเดียวกันสสในสภาเป็นถึงประธานกรรมธิการอภิปรายเรื่องนโยบายอภิปรายเรื่องการตั้งรัฐมนตรีที่เหมาะสมไม่เหมาะสมอภิปรายเรื่องเกี่ยวกับใครเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมมงสแกมเมอร์สแกมมอสอะไรต่างๆปรากฏไม่เอาข้อมูลหลักฐานไปนให้ตำรวจ ไม่ใช่ตำรวจเป็นเครื่องมือของกรรมติการในการตรวจสอบสืบสวนเรื่องนี้เสือกมาพูดเอาคะแนนพูดเอาพูดเอาคะแนนพูดเอาหน้าพูดเอาแสงเสร็จแล้วไม่มอบข้อมูลหลักฐานให้กับตำรวจเพื่อที่จะไปจับไอ้ขบวนการพวกนี้เสือกไม่มอบข้อมูลหลักฐานให้กับปปชเพื่อที่จะไปตัดตอนนายกรัฐมนตรีที่ตัวเองตั้งมาเสือกไม่มีการตัด วงจรอุบาทพวกนี้ปล่อยให้ประชาชนเผชิญชะตาก,กรรมเสร็จแล้วก็วิวาทะปล่อยน้ำลายพ่นกันใส่หน้ากันไปพ่นใส่หน้ากันมาคำถามสอสอในสภา,าน,นั่นแหละมีอำนาจในการพูดพูดแทนประชาชนแต่แทนที่จะพูดแทนประชาชนแล้วรวบรวมหลักฐานทั้งหมดจากกรรมการที่การที่มีการตรวจสอบที่มีการอภิปรายนั้นไปมอบให้กับตำรวจ สสไม่มีหน้าที่ไปจับโจรแต่ตำรวจมีหน้าที่ไปจับโจรแล้วมึงเนี่ยไม่มอบหลักฐานให้กับตำรวจแล้วตำรวจมันจะจับโจรโดยหลักฐานอะไรอีสึงตึงอีสง,งอสึงตึงอีบางบอนอีสึงตึงคุณเนี่ยเป็นสสเป็นสมาชิกสภามีอำนาจคำสั่งเรียกเรียกนายกเรียกรัฐมนตรีเรียกคนนั้นเรียกคนนี้เรียกแฝงความมั่นคงมาเอาข้อมูลหลักฐานทั้งหมดอีนี่เป็นถึงผู้แทนราษฎร ไม่รู้หน้าที่ตัวเองหาแต่แสงหิวแต่แสงหาแต่แสงหน้าที่ตนเองอะ่ะไม่ใช่ไม่หน้าที่หาแสงมึงดังจากเล็กคดีหนึ่งหนึ่งสองจนกระทั่งจะติดคุกแหล่ไม่ติดคุกแหลแล้วก่อนจะไปติดคุกมึงจับโจรนี่ได้ก่อนแก๊งกมเมอร์สแกมมอสเนี่ยมึงไม่ใช่ไปปล่อยไปปล่อยให้อีก,กันจำพลังไปได้จับแล้วอีก,กันก็ไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่ผบตำรวจมึงไปไหว้าวานอีก,กันแล้วมันจะไปจับใครได้ ขนาดคนรวบคนที่มันไปเจอบางคนเป็นโจรบางคนไม่เป็นโจรมันยังจับไม่ได้เลยมันจะไปจับได้ยังไงมึงนั่นแหละต้องเอาข้อมูลให้กับตำรวจสอบสวนกลางแล้วให้ตำรวจกองปราบไปจับจับใครก็จับอีกคนที่แก๊งสแกมเมอร์สแกมมอสอะไรต่างๆที่มึงไปอภิปรายเนี่ยจับมันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะจับได้ยังไงถ้าเกิดไม่มีหลักฐานข้อมูลและตำรวจเนี่ยเขาจะต้องมีหลักฐานในการสืบสืบจากอะไรสืบจากศพก็สืบจากมึงนั่นแหละ ตำรวจจะต้องสืบจากมึงมึงมีข้อมูลตำรวจองไปสืบจากมึงตำรวจจะต้องสืบจากรมรังสีมันตำรวจจะต้องสืบจากข้อมูลกรรมธิการความมั่นคงไม่สืบจากข้อมูลกรรมธิการความมั่นคงจะสืบจากใครล่ะมีหน้าที่เสือกไม่ทำหน้าที่โบยขี่ให้คนอื่นข้อมูลพวกคุณเนี่ยมันเจ๋งอยู่แล้วข้อมูลพวกคนเนี่ย ในเมื่อ <Wars> ถ้าเกิดข <story> <men amigo> <ruption gamma rock teor in> ้อมูลมันเจ๋งจริงข้อมูลข้อมูลพวกมึงที่พูดมามันเจ๋งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมึงจะมานั่งแซ่อยู่บนทีวีทําไมหาแสงทําไมเอาข้อมูลทั้งหมดที่มีไปให้ผู้บัญชาการตํารวจสอบสวนกลางมึงรู้จักมิกก้องไหมนั่นแหละเอาไปให้ผู้บัญชาการตํารวจสอบสวนกลางแล้วมึงก็แจ้งความดําเนินคดีไว้ที่กองตํารวจสอบสวนกลางนั่นแหละและตํารวจสอบสวนกลางนั่นแหละมีหน้าที่มีอานาจทั้งในอาณาจักรและทั้งนอกราชอาณาจักรและสอบสวนกลางนั่นแหละ หน่วยฮนุมานหน่วยลิงหน่วยอะไรต่างๆหน่วยลิงยักษ์หน่วยฮนุมานเนี่ยเขาก็จะได้มีการเนี่ยไปปฏิบัติการสายฟ้าแลบฟ้าผ่าเพื่อที่จะฮนุมานเหาะเหินเดินอากาศไปจับแก๊งสแกมเมอร์สแกมมอ,อะไรต่างๆที่ประเทศกัมพูชาได้มีอำนาจเพราะฉะนั้นเนี่ยสสกรรมธิการเนี่ยคุณต้องมอบหลักฐานข้อมูลให้กับผอ,บอสอบสวนกลางเขาไปถ้าไม่สอบสวนกลางมึงก็ไปหาผอ,อตาย แต่ถ้าเกิดมึงกลัวว่าบิ๊กตายไม่ทํามึงก็ไปหาสอบสวนกลางจบแล้วนี่ทําอะไรแล้วมึงทําอะไรนั่งเล่นลิ้นกันอยู่ได้ไปนั่งไรออกรายการหาแต่แสงอยู่ได้เราเป็นผู้แทนเธอเราเป็นสมาชิกสภาสมาชิกสภาเนี่ยมีหน้าที่ในการพูดแทนประชาชนมีหน้าที่ในการออกกฎหมายเพื่อประชาชนมันไม่ได้มีหน้าที่หาแสงให้ตัวเองดังน้ํำลายฟุง้งแตกฟองเสร็จจบ ไม่ใช่ไปชั้นในฐานะเนี่ยแนะนําเลยเอาหลักฐานข้อมูลที่มีเนี่ยจากกรรมธิการของโรมเนี่ยเอาไปให้ตํารวจสอบสวนกลางจะได้จับ,จ,บจับกันไปสักทีนึงจับจับไปกันสักทีนึงเออจัดไป เป็นผู้แทนเนี่ยเราไม่มีหน้าที่ในการที่จะไปหาแสงเพราะแสงเราได้มาเยอะแล้วจนกระทั่งเราเป็นผู้แทนเราชนะวันบูอยู่บำรุงบางบอลมาเนี่ยเป็นผู้แทนพวงชนชาวไทยและตอนนี้พวงชนชาวไทยมีปัญหาเรื่องอะไรหนึ่งปัญหาเรื่องเศรษฐกิจสองปัญหาเรื่องเกษตรกร,ร,กรไม่มีโครงการประกันร,รายได้ไม่มีโครงการคำ้ำค้ำจุนราคาสามเรื่องเกี่ยวกับ ค่าของชีพสูงขึ้น 4. เรื่องเกี่ยวกับประชาชนไม่ได้พร้อมในการที่จะแก้รัฐธรรมนูญอยากจะแก้ปัญหาชายแดนก่อน 5. เรื่องเกี่ยวกับปัญหาชายแดนกับเขมรยังไม่ช,ะมชนะเพราะฉะนั้นประชาชนมี3 4 5เรื่องแต่ถ้าเกิดจะให้จัดไฮไลทตี้ก็คืออย่างแรกสุดคือประชาชนต้องการให้แก้ปัญหาชายแดนเขมรมากที่สุดอันที่2คือแก้ปัญหาเศรษฐกิจมี2เรื่อง ประชาชนไม่ได้เรียกร้องให้แก้รัฐธรรมน,นูไมีแต่มึงนั่นแหละนั่งอยู่ในสภา,าแม่งชันเขา่าเสร็จแล้วก็จะเอาแต่รัำนูนแก้แก้แก้แก,แก้แก้สันดานพวกมึงก่อนไหมก่อนจะไปแก้กฎหมายเนี่ยเออ และขณะเดียวกันเน Exec um ี่ยกันแดดผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมคะใช้ได้เด็กก็ใช้ได้เพราะว่ามีสารสกัดจากดอกคาโมมาย์ป้องกันผิวแพ้ง่ายป้องกันการแพ้ง่ายนั่นแหละเพราะว่าดกดตริการเป็นคนผิวแพ้ง่ายเพราะฉะนั้นกันแดดกดนตรีการริ่มาก สามารถที่จะไปใช้กันแดดดอกเตอร์บริการได้เลยรู้สึกว่ามันมีตะก้าอยู่อ่ะไปที่ตะก้ากันแดดนะคะกันแดดดอกเตอร์บริการรกบาบาท199จัดไปค่ะ199บาทเอาไปใช้เลยตัวนี้ค่ะตัวนี้กันแดดดอกเตอร์บริการเนี่ยมันจะมีอย่างนี้นะคะปกติเนี่ยมันจะมีกล่องใหญ่690บาทวันนี้เราแบ่นขายกล่องเล็กกล่องเล็กจะเป็น199ปกติเนี่ย690เครึ่งหนึ่งของร9 0เท่าไหร่ครึ่งหนึ่งของ690คือ3 4 5บาท แต่ไม่ขายไม่ขายสามร้ยสี่สิบ้าบาทเฉยขายร้อยเก้ากูงงว่ากูได้กำไรตรงไหนปกติเนี่ยครึ่งหนึ่งของหกร้อยเก้าสิบเนี่ยเราจะต้องขายสามร้อยสี่สิบห้าบาทแต่เราขายกันแดดแค่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทปาริมาณสิบห้ากรัมทุกคนตลกมาก ดกอรมาริกาตลกมากขายเอาสังคมจริงๆจ,จัดไปที่กันแดดดอเรมริกาค่ะและหน้าดกรมริการเนี่ยรอด,ดพ้นจากพิษภัยต่างๆเป็นเพราะกันแดดดกรมริการลดสแมนแตนอ่ะกันแดดดกรมาริกาคือตัวนี้ออกมาปุ๊บมันจะเป็นหลอดเล็กส่วนหลอดใหญ่คือเท่านี้อันนี้หลอดใหญ่อันนี้หลอดใหญ่อันนี้หลอดเล็กหลอดเล็กร้อยเก้าเก้าหลอดใหญ่หกร้อยเก้าสิบถ้าเป็นชั้นชั้นเลือกหลอดเล็กร้อยเก้าเก้าบาท เป็นกันแดดที่มี spf 50 pa บวกบวกบวกเป็นกันแดดผสมรองพื้นแล้วก็ใช้แทนแป้งได้เลยเป็นกันแดดอะไรเหมือนแป้งน้ําเป็นกันแดดที่เป็นเหมือนแป้งน้ําแล้วพอเกลีย่ยเสร็จแล้วปรากฏปกปิดอย่างเบาบางเนี่ยหน้าสว่างจางปางสวยใสยกระจ่างมากเป๊ะเวอร์ฟึงฟ่งฟึงฟ่งฟึงฟ่งฟึง่งฟึ่งปุ๊งจบกันแดดเป๊ะเวอร์เป็นกันแดดที่เธอฉันจะบอกให้ฉันจะต้องโบกกันแดดเยอะเเพราะว่าอะไร เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งห้าโมงครึ่งรถรถจะมารับเพื่อที่จะไปไลฟ์สดไปไลฟ์สดกับแท็กพลันยูวันนี้จะมีไลฟ์ลสดกับแท็กพลันยูอีกรอบหนึ่งมีเกือบทุกวันแต่กูแค่ไม่ไปทุกวันเพราะบางวันไม่ว่างไง